หลวงปู่สวงให้โชคแม่ค้าส้มตำดวงเฮงถูกรางวัลที่1 12 ล้าน หอบเงินล้านกว่าบาทถวายวัดไพรพัฒนา สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนานะคะ ให้โชคกับแม่ค้าขายส้มตำนะคะ ถูกรางวัลที่1รับ 12 ล้านนะคะ หอบเงินล้านถวายวัดเลยนะคะ ที่ศาลาธมวัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ นางกัญญา ธรรมจันทร์นะคะ อายุ 43 ปี และก็นายทองเงินชัยศรีอายุ 48 ปีนะคะ ซึ่งเป็นสามีภรรยาประกอบอาชีพแม่ค้าขายส้มตำไก่ย่าง อยู่ที่ท่าข้ามพระราม 2 กรุงเทพมหานครนะคะ ได้ รวมญาติพี่น้องนะคะ และก็พาครอบครัวประมาณ 20 คนนะคะนำเงิน 1,3,199 บาทนะคะ ใส่ทานไปมอบถวายแด่พระครูโกศลสิกขกิจ หรือหลวงพ่อพุธวายาโม ประธานมูลนิธิ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์และก็เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนานะคะ เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างอาคารเรียน วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ ซึ่งกำลังดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียน แต่ยังขาดงบประมาณในการก่อสร้าง โดยหลวงพ่อพุธได้นำรูปหลวงปู่สวงหน้าตักประมาณ 9 นิ้วมอบให้แก่นายทองเงิน และมอบวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นปีพ.ศ. 2543 เป็นรุ่นแรกให้กับนายทองเงินและนางกัญญาเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย โดยหลวงพ่อพุธได้ประกอบพิธีประพรมน้ำมนต์ให้แก่คณะที่มาถวายเงินทุกคนจากนั้นคณะของ นางกัญญาได้พากันขึ้นไปกราบนมัสการเพื่อขอความ ขอบคุณหลวงปู่สวงนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณท่านนะคะ ที่ให้โชคนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวด ที่ 48 ชุดที่ 51 และก็ชุดที่ 52 หมายเลข 639235 ซึ่งเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นางกัญญาและครอบครัว ได้ไปที่วัดนะคะ โดยนางกัญญากล่าวว่าเธอและก็ครอบครัวได้พากันมาเพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวนะคะ และขอโชคขอลาภจากหลวงปู่สวงนะคะ โดยคณะที่ นำเอาพานดอกไม้มากราบไหว้สรีระ ที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่สวงนั้น เธอพบว่าดอกไม้มีตัวเลขขึ้นมานะคะ คือ 35 นะคะ จากนั้นนะคะ เธอก็ได้เดินทางกลับไปที่กรุงเทพและได้ไปตระเวนหาซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายที่ลงท้ายด้วย 35 งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะคะ ปรากฏว่าสามารถหาซื้อมาได้เพียง2ใบ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ถูกรางวัลที่1นะคะ และก็ลอตเตอรี่หมายเลขอื่นอีกจำนวน10ใบ เมื่อผลการประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ปรากฏว่าลอตเตอรี่ที่เธอซื้อไว้เป็นตัวเลขที่ได้จากดอกไม้ที่นำมากราบไหว้หลวงปู่สวงคือ 35 ถูกรางวัลที่1จำนวน2ใบเธอดีใจมาก จากนั้นก็เลยนำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่1ไปขึ้นเงินที่กองสลาก จากนั้นนะคะ เธอก็นำเงิน1ล้านบาทไปถวายแด่พระครูปลัดสุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดเทพสรธรรมารามนะคะ อยู่ที่ปทุมธานีนะคะ และก็วันนี้ได้นำเงิน 1,3,199 บาทมาถวายหลวงพ่อพุธ เพื่อเป็นการทำบุญตอบแทนพระคุณของหลวงปู่สวงที่ได้ให้โชคกับเธอในครั้งนี้นะคะ เพื่อจะได้ไปเป็นการสมทบทุนในการก่อสร้างอาคารเรียนของวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงไพรพัฒนาเพื่อให้เป็นสถานที่เรียนหนังสือของเด็กนักเรียนที่ขาดแคลนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาต่อไปนะคะ โดยนางกัญญาคนดวงเฮงรายนี้นะคะ เธอบอกว่านะคะ ฝากถึงทุกคนด้วยนะคะ บอกว่าโดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ บอกว่าการที่จะได้รับโชคลาภจากหลวงปู่สวงนั้น จะต้องมากราบไหว้หลวงปู่สวงบ่อยๆ และหมั่นทำบุญมากๆ ซึ่งเธอจะกราบไหว้หลวงปู่สวงบ่อยมาก และจะขอพรหลวงปู่สวงเลยว่าขอให้ถูกรางวัลที่1ให้ได้6ล้าน 12ล้าน และ 18ล้าน ซึ่งก็ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่สวง เธอก็ถูกรางวัลที่1รับเงิน 12 ล้านนะคะ ส่วนเงิน 12 ล้านที่เธอได้มาเธอบอกว่าจะแบ่งไปทำบุญให้กับหลวงปู่สวงจำนวน 2 ล้าน ส่วนเงินที่เหลือจะเอาไว้เป็นค่าเลี้ยงดูแม่ที่แก่ชรามากแล้วนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกของเธอต่อไปนะคะ นี่ก็คือเรื่องของคนดวงเฮงนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะ รับเหนาะๆ12 ล้านนะคะ หลวงปู่สวงให้โชคนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ ท่านผู้ชมมีคลิปดีๆเด็ดๆแบบนี้นะคะ อยากแบ่งปันให้คนอื่นได้รับชมส่งมาได้ที่เพจ Facebook เป๊ะปังนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ